สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรารีวิวสินค้าเข้าใหม่นะฮะ กับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สภาพสีสันเดิมๆนะครับลูกค้า คันนี้จดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากนะฮะ ด้านหลังมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบแปดชั่วโมงนะครับปีหกหนึ่งนะครับ นะฮะ นี้กองไฮดรอลิกยังเดิมนะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยน เป็นถ่ายสี่ร้อยชั่วโมงนะครับ เนี่ยน็อตแป๊บคาไมมี่นะครับสีสันเดิมนะครับเครื่องยนต์นะครับเดิมๆ นี่ยางนะครับ สี่เส้นนะครับเป็นโอตานิทั้งสี่เส้นนะครับ ยังไม่ได้กลับกระทะล้อนะครับ ด้านหลังนะครับดุมล้อนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับเดิมนะครับรอยมาร์กมีนะครับ ยังไม่มีรอยเปิดรอยถอดนะครับสภาพเดิมมากนะฮะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับด้านหลังเป็นผานบุกเบิกนะฮะราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ปีหกหนึ่งนะครับ ห้าแสนสี่หมื่น บาทสนใจติดต่อได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับ แอล ห้าสิบ ตอนนี้เรามีให้ชมทั้งหมดเจ็ดคันนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเข้ามาทดลองขับได้นะครับ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานบุกเบิกเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ ดูกันนะครับ เครื่องดีอยู่แล้วครับตัวนี้ สภาพโดยรวมนะครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ซื้อไปนี่คุ้มมากนะครับต้องการอุปกรณ์ต่อพ่วงเพิ่มอย่างเช่นโรตารี่นะครับก็บวกเพิ่มไปนะครับ ไม่ได้คิดราคาเต็มนะครับ สวยๆนะครับกับ แอล ห้าสิบ นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนนะครับขอติดตามนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ